เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมพีในช่อง PWAY นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า The Texas Chainsaw Massacre นะฮะ ใครเคยเล่นแบบ Dead by Daylight นะ อาจจะเป็นแนวประมาณนั้น โอเค ผมก็ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรเท่าไหร่นะ ว่านี่รอบแรกเลย แต่เราจะมาเล่นไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชม ถ้าพร้อมแล้ว จับเบาะแน่นๆฮะ โดนแขวนห้อยอยู่เลยเรา อ๋อ นี่เอาให้หลุด เอาให้หลุด เสียงดังไปแล้ว ตามเข้าไปนะ เฮ้ย อันนี้อาจจะทำให้เสียงดังได้ เฮ้ย เขาหายไปแล้วเว้ย เพื่อนเราอะ โห อยู่ข้างหน้าเลย อันนี้ซ่อนได้ โอเค หลบตู้ ออกมา ได้ยินเสียงฮะ ฝั่งซ้าย เฮ้ย เราข้างหน้าเลย เวละ เวละ โอ้โห มีเสียงเกิดขึ้น มีหิวฮะ เฮ้ย แล้วสวยละ ไม่รู้อะไร เหมือนในตัวนี้มันจะทำให้ฆาตกรเห็นเราหรือเปล่าเนี่ย คืองงไปหมดตอนนี้ เฮ้ย ทำไมมันขึ้นเกเหลืองๆอะ เอ้า เวน เดี๋ยวเป็นใครเนี่ย มั่วแล้ว ยากเวอร์ โอ้ย บ้าเอ้ย HP low HP low ไอตัวนี้มันก็ตีไม่แรงเท่าไหร่นะฮะ โอ้ย สวยละ ล็อกก่อนเลย ต้องรีบหนีไปจากตรงนี้ เฮ้ย ไม่คิดว่าจะรอดเมื่อกี้ ยังเอ่ย แล้วหลงกับเพื่อน โอ้ย แล้ว HP เหลืออยู่จึงหนึ่งฮะ เอ้า เดี๋ยวก่อน เอาเฮ้ย อ๋อ อันนี้คือมันจะเห็นเราเว้ย มันจะดีเทคเราได้ เวลาไอตัวนั้นน่ะ แกนปลาอะไรน่ะร้องอ่ะ เอาเฮ้ยเพื่อน ตกใจหมด โอ้แล้วเสียงดังเลย หรือแบบไม่เกรงใจใคร เดี๋ยวเราลองตามเข้าไปก่อนนะ เกมแรกของเรา ไปด้วยเพื่อน เฮ้ย อ๋อ นี่ประตูทางออก แต่เราต้องมีเครื่องมือนะฮะ เรายังไม่มีเครื่องมือ unlock tools เครื่องมือปลดล็อก เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย อ้าว อย่าว่าโดนไปแล้วหนึ่งคน สวยจริงสวยจัง เวลาที่ฆาตกรมานะเหมือนจะเป็นแบบ ล็อกประตูเลยฮะซ่อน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  เพิ่งเห็นปะเนี่ย โอ้โห เฮ้ยอย่างนี้มันจะเห็นไหมเนี่ยเราซ่อนอยู่ในตู้เนี่ย โอ้ยถือเลื่อยมาเลยทุกคนมันยังอยู่ใกล้เราฮะ เฮ้ยเสียงดังเสียงดัง เอาวะเอาวะเสียงดังแล้วไง ไม่รอละ ได้ unlock ทูแล้วฮะ เดี๋ยวลองไปประตู ไปแล้วช่างมัน ไม่สนละ เสียงดงเสียงดังอะไร ไปแล้วฮะ เฮ้ย ไอ้ลุงแก่แม่งร้อง เวนเอ้ย โอ้ใจเต้นใจเต้นรัว ใจเต้นรัว แล้วผมปลดล็อกได้แล้ว ทุกคน บ้าเฮ้ย แล้วเสียงดังไงห้องนี้ โหแล้วร้องไง มันยังไม่ใช่ทางออกอีกเหรอ ได้ยินเสียงเลื่อย อันนี้ใช้อันนี้ไม่ได้นะ มาว่ะ แม่งมาว่ะแม่งตรวจว่ะอ้าแม่งไม่ให้โอกาสกันเลย แก้มือกันอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย ไอ้บ้าไม่เคยเสียงดังอะ โอ้ยอะไรวะเกิดมาถึงโดนเลยเหรอ ไปไปไปเปิดเปิดเปิด โอ้ยเราโดนไอ้นั้นโดน อุ้ยเสียงน่ากลัวจัดเลย เสียงใกล้มาก เสียงมันอยู่ข้างหน้านี้เลย ไปแล้วทุกคน เสียงฮะถ้ากดถี่ปุ๊บเสียงดัง แล้วไงใครสนละฮะตอนนี้ผมได้ไขควงแล้ว โอ้โห แล้วแกรนป้ามัน ร้องแล้ว เราต้องอยู่นิ่งๆนะครับเพื่อ หลุดจากการตรวจจับแต่เสียงเลื่อยมันอยู่ด้านหน้า
โอ้ยมันจับผมได้ เชี่ยเดี๋ยวผมต้องขึ้นไปข้างบนก่อน ผมได้อันนี้มาละ เฮ้ย เจอละ เจอละ ไอ้นี่มันเล่นเป็นไปแล้ว เขาจะเห็นเป็น first person หรือ third person อ่ะ ผมอยากรู้ เหมือนเขา โอ้ย โอ้ยแล้วมีอีกตัวหนึ่ง โอ้ย โอ้โห เฮ้ยนั่นแกนปลานี่หว่าไอตัวที่กรีดกราดกระตู้ เฮ้ย ตรงนี้มีอีก เพื่อนหรือเปล่าเนี่ย เออเพื่อนเพื่อนเพื่อน เฮ้ย บ้าเฮ้ย เขาจะเห็นผมไหมฮะ ไอตัวนี้มันวิ่งไล่ข้างบนเลยอะ เฮ้ย แอบด้วยว่ะ มันเล่นเป็นอะเอาจริง ผมว่าเขาทำทางออกไปแล้วอะ ทุกคน ใช่ไหมเอ่ย ไม่มีไม่มีไม่มี งัดไปงัดไป เฮ้ย ได้แล้ว สวย แล้วคนอื่นอะ เอา คนนั้นเขาออกไปเลยฮะ โอเค โอเคเอาละครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม The Texas Chainsaw Massacre นะฮะวันนี้มาเล่นให้ดูแค่แบบว่าคนเดียวนะ อาจจะแบบว่าไม่มีความเป็นแบบทีมเวิร์คเท่าไหร่ครับ เพราะว่า ไม่ได้สื่อสารกับคนอื่นด้วยอะไรด้วย ก็เล่นยากครับสำหรับคนที่มาเล่นคนเดียวนะ โอเคครับ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะฮะ แล้วก็คนที่เข้ามาดูนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับโอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม